สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะกับช่องสาว Ford Promotion นะคะวันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถ Everest นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะคะเป็น Bi-Turbo นะคะ213 แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะเพิ่ม 10,000 บาทแล้วก็เป็นเบาะคอนหยัคนะคะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะเป็นราคา 1,819,000 บาทนะคะ ตัวนี้แต่งชุดแต่งแบบสปอร์ตนะคะแล้วก็ สาวกำลังจะทำการเคลือบแก้วให้กับลูกค้านะคะแล้วก็เลยเอามารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าลูกค้าเลือกนะคะเป็นกระจังหน้ามัดแต่งนะคะเป็นไฟ LED 3 ขีดนะคะตัวนี้นะคะกระจังหน้าลูกค้าใช้เป็นงาน เป็นตัวดำสีดำด้านนะคะแล้วก็ ตัวม้าก็คือจะเป็นสีเงินนะคะตัวนี้ อยู่ในห้องจะแคบนิดนึงส่วนฝากระโปรงนะคะตัวนี้นะคะฝากระโปรงสาวก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย MY21 นะคะฝากระโปรงตรงนี้คำว่า Everest เนี่ยค่ะจะเป็นสีโครเมียมทีนี้สาวเปลี่ยนให้เป็นอะคริลิกสีดำนะคะเพื่อตัดกับสีขาวมุกนะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถให้ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเคลือบแก้วนะคะ เราจะทำการเคลือบแก้วให้กับลูกค้านะคะที่โชว์รูมนะคะตรงนี้ก็เลยเอามารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ ส่วนตัวไฟนะคะเนี่ยค่ะดูตัวไฟตัวนี้สาวทำการ custom ให้กับลูกค้าใหม่นะคะก็คือใช้โคมเดิมเป็นไฟ bi LED ก็คือใส่ไฟตัวนี้เป็นวงแหวนเหลี่ยมเพิ่มให้มานะคะแล้วก็เป็นไฟมัดแตง3ขีดแล้วก็ daylight แบบวิ่งนะคะตัวนี้เพิ่มให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ครอบด้วย ตัวครอบไฟสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะตัวนี้สาวใส่ไฟตัดหมอกนะคะเป็น LED นะคะนี่ถ้าเปิดไฟหรี่นะคะก็จะสวยงามแบบนี้เลยตัดกับตัวกันชนนะคะที่สาวพ่นตัวนี้เป็นงานพ่นนะคะเป็นพ่นดำด้านนะคะก็ดูสวยหล่อเท่มากๆเลยนะคะส่วนเซ็นเซอร์ยังคงใช้งานเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เป็นมีเซ็นเซอร์ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะแล้วก็มี ช่วยถอยจอดนะคะ คู่ขนานนะคะตัวนี้เนาะระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบเลยนะคะสำหรับตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะตัวนี้ด้านข้างนะคะลูกค้า ให้ติดเป็นคิ้วล้อขนาด3นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะก็คือแต่งแบบสปอร์ตสปอร์ตลูกค้าไม่อยากแต่งเยอะนะคะแล้วก็มาลงตรงแม็กนะคะก็คือเปลี่ยนแม็กเป็นตัวแม็กฟูเอลนะคะเนี่ยค่ะแม็กฟูเอลลายเวเปอร์นะคะตรงนี้นะสีดำนะคะแล้วก็ยางซีรีส์ยางก็คือเป็นยาง BF นะคะตัวนี้ซีรีส์ยาง 27555R20 นะคะเป็น all terrain นะคะตัวนี้ก็วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะตรงนี้เนาะ นี่ยังไม่ได้เคลือบแก้วนะคะเข้าห้องรอเคลือบแก้วนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วน คิ้วตรงแก้มข้างตัวนี้ถ้าเป็น Bi-Turbo ก็คือจะมีคำว่า Bi-Turbo อยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้สาวทำการครอบเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ เพราะว่า ตัวปกติเนี่ยถ้ามาจากโรงงานจริงๆเลยตัวนี้คือจะเป็นโครเมียมนะคะเนี่ยค่ะสาวครอบให้เป็นสีดำด้านนะคะเพิ่งตัดกับตัวสีขาวมุก แล้วก็แรปหลังคาสีดำด้านนะคะ ให้เข้ากับตัว รถให้ดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวสาวเปิดไฟผ่าหมากให้ดูนะคะ นี่ไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ สาวทำการเพิ่มเปลี่ยนตัวนี้นะคะเฉพาะชิ้นนี้แล้วก็ครอบตัวไฟเลี้ยวนะคะเนี่ยครอบตัว โครเมียมนะคะให้เป็นสีดำด้านแล้วก็ใส่ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบวิ่งนะคะเนี่ยค่ะเพิ่มให้มาเพื่อให้เข้ากับตัวไฟหน้ามัสแตงแบบวิ่งนะคะนี่ค่ะเพิ่มความ สวย หล่อมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะ ส่วน ฟิล์มนะคะลูกค้าติดฟิล์มตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะติดฟิล์มพิเศษหน่อยนะคะบานหน้าลูกค้าเอา40นะคะ ด้านข้างฝั่งคนขับเป็น60นะคะ แล้ว ด้านหลังเป็น80นะคะ แล้วก็จะเพิ่มกันสาดให้นะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เพิ่มตัวมือจับกับรองเบ้ามือจับให้นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เสาเป็นงานแรปนะคะแรปหลังครึ่งคันนะคะ แรปหลังคาสีดำด้าน เพื่อให้รถดูสปอร์ตดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ไฟท้ายขาดไม่ได้เลย ตัวนี้ไฟท้ายสาวทำเป็นไฟท้าย GLC ให้นะคะ ตัวนี้เป็นเต็มระบบเลยนะคะ ทั้งไฟวิ่งนะคะแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มให้นะคะ แล้วก็ คาดฝาท้ายก็จะเป็นคำว่า Everest เหมือนเดิมนะคะ เวลาถอยก็จะเป็นสีขาว เวลาเบรกก็จะเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้พร้อม กล้องนะคะกล้องหลังนะคะตัวนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังก็คือกันชนเสาพ่นให้นะคะ เป็นงานพ่นแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟทับทิมเป็นรูปตัว C ให้นะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น ฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ เตะเปิดได้ แต่พอดีสาวไม่ได้มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เปิดได้4แบบนะคะ ตัวนี้ เบาะตัวแถว3นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือก พับปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ส่วนพรม 5D นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าตัวนี้ภายในเนี่ยเป็นเบาะคอนยัคคือเบาะสีน้ำตาล ลูกค้าเลือกพรม 5D เพื่อให้เข้ากับสีเบาะนะคะ ให้ดูภายในดูสว่างดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้สาวบรรทุกของไว้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้มีเปลี่ยนท่อ HKS ด้วย นะคะ เตรียมลูกค้าเตรียมรับรถลูกค้า มาจากบุรีรัมย์นะคะ มารับรถที่โชว์รูมพรุ่งนี้นะคะ นี่สาวก็เลยเอา ของมาแพ็คเตรียมให้กับลูกค้านะคะ ส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะคืนให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเป็นท่อนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนท่อเป็นท่อ SKS นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่อ SKS กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ ท่อ SKS นะคะลาย Kevlar นะคะ เท่มากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาเรา สตาร์ทเครื่องนะคะ มันก็จะฟังเป็นเสียงก็จะนุ่มนวลขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ โชว์ปลายท่อ ลาย Kevlar นะคะ เพิ่มความเท่ความหล่อ นะคะ ตัวนี้คือช่วงล่างนะคะก็คือจะเป็น วัดลิงก์นะคะดิสเบรก4ล้อนะคะ ระบบความปลอดภัยก็คือมาครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS นะคะ ระบบ EBD การกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็ตัวระบบป้องกันการพลิกคว่ำก็มีให้นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็มีครบเลย แล้วก็เป็น 4 wheel นะคะ full time นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็คือ เบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะสาวปูพรม 5D ให้ลูกค้านะคะ เข้ากับสีเบาะเลย หล่อเท่เลย นะคะ ภายในก็จะดูแบบ สว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็มีตรงนี้ไว้สำหรับรองส้นเท้านะคะ เวลาเราขับไปนานๆ ก็จะได้ไม่เปื่อยยุ่ยตรงนี้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว scuff plate เองก็คือถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย ก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์เป็นแบบมีไฟนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยค่ะเป็นนี่ สีน้ำตาล เบาะสีคอนยักนะคะหรูหราพรีเมียมมากเลย เป็นหนังแท้มาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นไฟฟ้าเช่นเดิมนะคะ หุ้มหนังแล้วก็มีเป็น ตั้งเป็นมี cruise control ให้นะคะ และพร้อม Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็คอนโซลเองก็จะเป็นหนังนะคะตัวนี้ งานเกรดพรีเมียมเลย ภายในก็จะดูหรูหรานะคะ พร้อมหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็ มีเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัว 4 wheel ก็จะมีโหมดตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ เป็น 4 wheel นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบออกตัวทางลาดชันนะคะ มี diff lock ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนาะ นี่มีโหมดให้เลือกนะคะ โหมด TMS ให้เลือกโขดหินดินทรายเราเลือกได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี diff lock ไฟฟ้านะคะ นี่พิเศษเลยนะคะสำหรับรถตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้10 speed เช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีซันรูฟนะคะ สาวเพิ่มเติมให้ก็คือเป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังให้สำหรับลูกค้าเนาะเนี่ยตรงแผงคอนโซลตรงนี้นะคะเป็น พนักพิงมือตัวนี้ก็จะเป็นสี ส้มเหมือนกันนะคะเป็นสีคอนยักน้ำตาลเหมือนกันก็จะดูหรูหรานะคะเหมือนพวกเบนซ์ BM นะคะตัวนี้เป็นพรีเมียมมากนะคะตัวนี้จริงๆเป็นรถค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะเพราะว่าภายในจะเป็นภายในสีพิเศษสำหรับรถที่เป็นรุ่น Bi-Turbo นะคะ 4x4 เลือกได้นะคะเฉพาะลูกค้าที่เลือกรถสีขาวกับสีขาวมุกนะคะสามารถเลือกสีเบาะภายในได้นะคะโดยเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะว่าลูกค้าอยากจะเลือกเป็นเบาะสีคอนยักหรือจะเป็นเบาะ สีดำนะคะลูกค้าเลือกได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะได้ชม คลิปนี้แล้วนะคะสนใจนะคะก็สอบถามสาวมาได้นะคะที่ 0859017092 นะคะหรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวด้วยนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะสำหรับได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับลูกค้านะคะได้ทุกท่านได้ชมกันนะคะก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็สอบถามไปได้เลยนะคะว่าสนใจเป็นชุดแต่งแบบไหนนะคะก็เลือกชุดแต่งที่ลูกค้าชอบนะคะอย่างนี้ลูกค้าก็เจอกันทาง YouTube นะคะก็สั่งว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะสาวก็เหมือน Delivery ก็สั่งแต่งให้ก็ลูกค้ามีฤกษ์รับรถวันพรุ่งนี้นะคะก็เสร็จตามกำหนดนะคะพร้อมเคลือบแก้วให้เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ถ้ายังไงก็ลูกค้าก็ทักมาได้เลยนะคะหรือว่าถ้าให้เร็วก็โทรหาได้นะคะที่เบอร์ 0859017092 นะคะสอบถามโปรโมชั่นมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือว่าแคมเปญชุดแต่งหรือว่าส่วนลดก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย